เอาลอง
เออเอาแต่อกร่องอย่างเดียวจะได้รวมกัน ดูสิเยอะไหม ยกไหวไหมเนี่ย
ไม่หนักแน่พอแล้วมั้ง
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
หนักเกิน
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้หมดแล้วเนี่ยมันน่าจะเสียบไปด้วยกันได้อยู่นะ เอ๊ะดูดิไอ้พวกนี้สุกแล้วนี่
เดี๋ยวนะ มะม่วงบุก
ยังไม่ทันได้บ่มเลยสุกไปแล้ว
บุ่ม
เออ อันไหนนะ
ใช่ ไปปีเลย
ไหน
ไปเลย
กินเลยเหรอ
เยอะแล้ว
เดี๋ยวก่อนดูก่อน
เยอะมากเลยนะ
อันนั้นด้วยนั่นด้วยนั่นด้วย ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวตกร่องเออตัวนั้น ฮะตัวนี้เหรอ น่าจะใช่ ยกไหวไหมก่อน <laughs> พี่นัทยกไหวไหม
ปิดเลยปิดเลย
ได้อยู่ เหรอ
ไปอยู่
นี่แล้วก็ ใส่ได้ใส่แบบนี้แล้วใช่ไหม
ปิดอันนั้นด้วยเอากระดาษมาปิดเลย
ใช่ใช่แป๊บนึง กินเลยเหรอ
แม่เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเลยเหรอ
เยอะ
มากเลยเหรอ
ไม่ใช่เยอะเลยเยอะมาก
จริงเหรอ
มาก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 เลย
เดี๋ยวจัดระเบียบมันก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้แล้ว แล้วก็เอากระดาษมา ใส่อีกแป๊บนึงปิดมันไว้เลย ผักมาปิดก่อน
ลองทดสอบดู
โอ้โหอ้าวยกไหวไหมยก
โอ้ย
ไหวเปล่า
จริงๆ
เดี๋ยวให้พี่นัทมายก หนูยกไม่ไหวหรอมั้ง
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกโอ้โหหนัก ไม่ไหว
หนักแบบมากมากเลย
อ่ะพี่นัทมายกหน่อยลูก
ด้วยอะไร